สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft เอาชีวิตรอดในเวอร์ชัน 1.21.8 EP ที่ 4 ในคลิปนี้เราจะทำอะไร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลย และในวันนี้เราก็จะมาตามหาวิลเลเจอร์ตัวใหม่ เพราะตัวเก่าเราถูกสังหารไปเรียบร้อย
โอ้โหอะไรไม่รู้เต็มเลยอะไรไม่รู้เพียบเลย ถึงมีอะไรไม่รู้เต็มเลยก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้สักอย่าง
หลังจากแวะเก็บของเสร็จแล้วทำการเดินทางออกไปเพื่อตามหาวิลเลเจอร์ตัวใหม่ของเรากัน
ต้องหาเวลโดยด่วนเลยกูเอาเนื้อไปย่างที่ไหนวะเนี่ยมึงเอาเนื้อไปเหรอโอเคกูยังไม่มีบ้านของกูเลย
และแล้วเราก็ได้มาพบกับบ้านของวิลเลเจอร์หนึ่งหลังที่อยู่ในป่าค่อนข้างจะใหญ่กันเลยทีเดียว และเราก็ได้มาดูวิลเลเจอร์ตัวนี้ว่ามันแลกอะไร เราก็ไม่รู้นะว่าคืออะไรเหมือนกัน และเราก็ได้ทำการพยายามนำเจ้าวิลเลเจอร์ตัวนี้เข้ามาอยู่ในเรือของเราเพราะว่าเราจะได้เอามันกลับเข้าไปในบ้านเรานั่นเอง หลังจากที่เราตามมันง้อมานานมันก็ไม่ยอมที่จะขึ้นเรือของเราสักทีนะครับ แต่มันก็ไม่ยอมที่จะขึ้นอยู่ดีเราก็เลยได้ทำการไปตามหาของที่อยู่ในบ้านกันต่อ ได้ยินเสียงมันอยู่ไหนเนี่ยหายไปไหนไม่รู้ อ้าวห้องนี้ก็ไม่มีหายไปไหนเนี่ย
อันตรายมาก
ใช่แล้วครับ มันหายไปไหนก็ไม่รู้ แล้วก็เจอกับแมวน้อยตัวสีขาว แล้วก็ค่อยๆย่องครับ แล้วก็เข้าไป เอ้ย วิลเลเจอร์ตัดหน้า แต่ทำไมผมไม่สนใจมันก็ไม่รู้ครับ ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน หลังจากที่เราตามแมวตัวนี้มาแล้วก็พบเจอกับสิ่งที่เราไม่คาดคิด เฮ้ยแฮปปี้ เจอคนปลา
ใช่
เฮ้ย ตีมันได้ปะเนี่ย
ก็ระวังแล้วกันกูเกรงว่ามึงอาจจะสู้ไม่ได้อะ มันค่อนข้างโหดร้ายอะ
ไม่ใช่ครับ ผมสู้มันไม่ไหว ผมก็ได้ทำการวิ่งหนีกลับบ้านเหมือนเดิมครับ และในระหว่างนั้นผมก็ได้พบเจอกับเจ้าหมายักษ์ตัวใหญ่ เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ยทำไมตัวมันใหญ่งี้ ว้าว และอย่างที่เราเห็นนี่ก็คือตัวมันใหญ่ผิดปกติมาก นี่ครับ โอ้ย ตัวเบิ่ม แต่ผมไม่มีกระดูก ผมก็เลยได้ทำการเดินตามหาเจ้ากระดูก แล้วผมก็เจอ เจ้าตัวมนุษย์ตัวเขียวนี่ โอ้โดนกินเรียบร้อย หลังจากที่เราเกิดแล้วเราทำการพายเรือจากบ้านไป แล้วเราก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเราก็มีกระดูกอยู่ในบ้านเหมือนกัน และระหว่างที่เรากลับมาเราก็ได้เจอกับหอคอยอันเก่าที่เราเคยฝากของไว้ที่นี่ แล้วก็หมาอีก3ตัวของเรานั่นเอง หลังจากที่เราเก็บของมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินออกมาครับ ดูผิดรูแล้วตกลงมาตายครับ แล้วเราก็ได้ทำการกลับมาเพื่อตามหาเจ้าหมายักษ์ของเราเหมือนเดิม แล้วก็ได้ทำการเอามันมาเป็นของเราเรียบร้อยครับ แล้วก็มาเจอกับวิลเลเจอร์ของเรา แล้วเอ้าทำไมมี2ตัว แล้วได้ทำการลากเจ้าวิลเลเจอร์ของเรากลับบ้านมานะครับ ในระหว่างนั้นเราก็เจอสิ่งที่ไม่คาดคิดครับ คู่อริเก่าของเราได้ทำการพายเรือเข้ามาหา อุ้ย อุ้ย เจ็บ อุ้ย เรียบร้อย สุดยอด น้อง โอ้ย ตกไม้มา
มันยักษ์ขนาดนั้นเลยเหรอวะอยากรู้อะ
สวยแล้ว โอ้ แล้วได้ทำการกลับมา แล้วก็พบกับสิ่งที่เราไม่คาดคิดอีกแล้ว มันเรียกพวกมาครับ
ทำไมมันดูลำบากอย่างว่าเดี๋ยวกูไปด้วยดีกว่าถ้ามึงตายอีกรอบ
โอ้ ไม่อีกครั้งแล้วก็เจอกับนี่ครับ บั๊กครับ ตายครับ และเพื่อความแค้นนี้เราก็ได้ทำการพาแฮปปี้ไปด้วยครับ รับรองว่าคราวนี้จะไม่เหมือนเดิมอย่างแน่นอน สุดท้ายมันก็ถูกพวกเราสองคนกำจัดอย่างเรียบร้อย แต่วิลเลเจอร์ของเราก็โดนสังหารไปเหมือนกันนะครับท้ายเราก็ได้ทำการกลับบ้านพร้อมกับเจ้าหมายักษ์ของเราเหมือนเดิม
ตายไหมตายไหม โอ้ยมันตีกูแล้ว
และในเช้าวันนี้เราได้ทำการตามหาเจ้าวิลเลเจอร์ที่อยู่จากหมู่บ้านข้างๆของเรา และเราก็ได้ทำการเดินทางข้ามวันข้ามคืนเลยนั่นเอง และเราก็ได้เจอกับเจ้าเกาะลอยฟ้าที่มีอยู่แค่หนึ่งเกาะเล็กๆเท่านั้น แล้วก็มีวิลเลเจอร์อยู่ข้างบน เราก็ได้ทำการนำเจ้าวิลเลเจอร์ตัวนี้ลงมาจากข้างบน แล้วเราก็กลับไปนอนในหมู่บ้านนี้ก่อน ตื่นเช้ามาแล้วทำการนำเจ้า NPC ตัวนี้กลับบ้านของเรากัน และจนถึงตกเย็นนั้นเราก็กลับไม่ถึงบ้านสักทีเพราะเราได้ทำการหลงทางพร้อมกับเจอหมู่บ้านใหม่ของเรา พอรุ่งเช้าเราได้ทำการมาสำรวจหมู่บ้านนี้ซึ่งก็มีแต่ของดีมากมายเต็มหมด เราต้องใช้ timelapse ในการดูแล้วครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ได้พบกับทางใต้น้ำสุดประหลาด เราก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าข้างล่างนั้นจะมีอะไรอยู่บ้าง เราก็ได้ทำการลองลงเข้าไปสำรวจดู สุดยอดนะครับ เราก็ได้พบกับเจ้าซอมบี้มากมาย เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอ๋อ แล้วหลังจากนั้นเราก็พบความซวยที่เกิดขึ้นเพราะเนื่องจากความโลภมากของเรา และผมก็ยังไม่รู้ตัว ผมก็ได้ทำการลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆผมก็ค่อยๆตายเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนสุดท้ายผมไม่เหลืออะไรในตัวเลย ผมก็ได้ทำการตัดใจครับ แล้วก็ หาของใหม่ แล้วผมก็ได้ทำการเจอกับเจ้าบ้านวิลเลเจอร์ ผมก็หนีซอมบี้เข้ามา โอ้เจอ เรียบร้อยครับสวยกว่าเดิม และหลังจากนั้นเราทำการค้นคว้าสำรวจเจ้าหมู่บ้านลึกลับนี้ว่ามีสิ่งไหนที่เรายังไม่ได้เอาไปอีกบ้าง แล้วก็ค่อยๆที่จะเก็บของทีนิดแล้วก็เอามันไปเก็บไว้ในบ้านนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ค่อนข้างที่จะมีของเยอะมากมายเหมือนเดิมนะครับ และคราวนี้เราก็ไม่ยอมให้จะเป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอย แล้วทำการเอาของต่างๆของเรามาเก็บไว้ในนี้ให้หมดครับ แล้วก็จัดให้มันสวยงามพร้อมกับรอแฮปปี้ให้มารับครับ เพราะว่า ผมหลงทางครับ และคลิปนี้ก็จะจบลงกันตรงนี้นะ เพราะว่าแฮปปี้ของเราได้ทำการออกจากเกมไปเรียบร้อย แล้วก็เหลือตัวคนเดียวก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อครับ ผมว่าหลงทางกลับบ้านไม่ได้ครับ พบกันใหม่ใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ